โทรศัพท์นะเครื่องใหญ่หมดแล้วเนาะ เครื่องในกล่องเดี๋ยวชัดอ่ะ ตัวมันนั่ง
ใช่ว่านั่นเลยนะ
มาสูงค่ะ
ไม่สูงค่ะ
เอาค่ะไม่สูงค่ะ
อ๋อมาสูงค่ะใช่ครับผม
ไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะ
มาสูงค่ะ
เอาค่ะ
พี่จ้าจองมา
มาสูงค่ะพี่ค่ะ อ๋อเมื่อเหลียว เฮาค่ะมาอยู่ไอ้ที่ เกียงเหลา
โอเค
เนาะ เกียงเหลาเนี่ยอยู่ใน จีตอนเกียงใหม่
เจียงเอาเจียงใหม่ครับ
ในเมืองไทยเนาะ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ อ่าเฮ็ดสังแลเฮาค่ะมา ทบพบหันเยาก็ตรงตักกันลาเนี่ย เมื่อได้เฮาค่ะออกข้าวตั้งสิได้กว่า
อ๋อค่ะ
เนาะ กว่าแล้วล่ะในกว่าดัง เมืองฝาง อ่า กว่าลังเมืองฝางยาวเนี่ยกว่าเฮ็ดสังเอนาการลงวันเมื่อได้เนี่ย ปีตาจอมค่ะ
เอาค่ะ อ่าวันเมื่อในที่เฮาคาไลออกข้าวตั้งมาถึง
เรียนสุญญตเนาะ
ที่เมืองผางค่ะเนาะ ไลยินข่าว พี่น้องใต้เฮาและพี่น้องชาวคือในเมืองใต้อำว่าพี่น้องปะโอตะอางปะลองค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าอ่อนกันเข้ามาเมืองไทยย้อนไปว่าเมืองเฮาคามันมีลองสุกสักทางการเมือง อ่าการซึก อ่ายาก็ลองหากินเลี้ยงต้องเลยลองอ่าตั้งเป็นโควิด สิบเก้า เพล่ามเฮาแห้งเสยแล อ่าการกล้าการขายการเฮ็ดการสร้างมันเป็นรองยาไว้เลยในเลยอ่อนกันเข้ามาอยู่ในเมืองอ่าอ่อนกันลักเข้ามาเมืองไทยค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าเมื่อย่ามันมานั้นใน ญาเสานาตีไทยเขาเงียบไว้ตั้งนำในตั้งหลายนะครับเนาะ อ่าย้อนมาจากนั้นแลเฮาคาได้ยินข่าวว่าพี่น้องใต้เฮาและพี่น้องชาวคือในเมืองใต้เฮา อ่าทบตั้งอยาก อ่าลองกินก็ลีอ่าลองกินลองย่ำยาก็โคนุงตั้งตั้งไว้ อ่ายาก็ สับเปียอ่าก้อนสีสับเปียพองยาก็อ่ายาทุกเขียวลายจื้อลายลองคันเนาะตั้งกินตั้งย่ำเนี่ยเอาขาก็ลายอิงเอาใต้ก็ได้สีลายปลาลายผายเสพี่น้องผู้ฮักเจือสาเราเขาลายก็ลายเจ้าก็ อ่ากำจอยแถมมาให้อ่าให้เป็นแห้งเต๋อยาก็อ่าให้จังไรจอยแถมกว่าใน อ่าข้าวยำอิดออดป้อนตอนนึงนั่นขนาดเนาะ
อ๋อค่ะ
เอาค่ะอายันเพราะฉะนั้นเสยเลยเลยออกข้าวตั้งมาหมดแล้วก็มีอยู่ไว้ที่เกียงเหลานะครับ
เจียงหลาว
เอาค่ะ
ได้เฮาอันดี อันนี้มาคำคอก อำจะว่าที่เมืองฝางเนี่ยก็ ที่เกียงเหลาที่เหลียวกุ้ยเนาะ
เอาค่ะ
ใต้เส้นทางอันใดเข้าเมืองไทยเนี่ยหนึ่งก็ได้เมษาย
เอาค่ะ
อ่าแล้วเมษายก็แน่นอนเฮาอยู่ยามาตึงนี่มีมันจะฮะ กวยกา ตั้งเมห้องสอนก็วนว่าดีมี เมื่อได้ได้อันเฮาคากว่าปันแห้งเจอ เจอได้ในแต่เตเป็นเมืองฝาง ยอก็ นาหวายเกียงลาวเนาะ
อ๋อครับ แม่นครับ
อ่าถามมา มาจอยพี่น้องค่ะออกคอกเลขห้าเนี่ย อันนี้ได้ลาซีซีก็ย้อนไปว่า แต่เอาขาเขาเมือง
อ๋อ
เมื่อเขาเมืองเมื่อเจ้าหน้าที่เขาตียอบ ไล่จื้อในในก็จ้อมหนังลอกลักไล่ปักปึงหมายมี อ่าจะได้เข้าคาก็จอยมันไล่
แม่นครับ
กวยการเข้าคามาจอยนั่น หนึ่งในก็ เฮียงใจ
แม่นครับ
เนาะปันเฮียงใจ กับนั้นได้เฮียงใจได้ลำลองน่ะ แต่เอาค่ะบางก็เจือนยำ ยายอผ้า เจ๊ได้ก็ได้หูลีเนาะ
แม่นครับ
อ่าว่าอยู่ในคอกใน ว่นน้ำเจียงหือ ลองอยู่ลองกินเจียงหือ ยอก็ ปอออกคอกแล้ว เดี๋ยวเงินนี่แล้วมาเจ้าจ่ายยอก็บนเต็มมือส่งดีแล้วเจ้าเนี่ยในว่นน้ำไป
แม่นครับ
กอบไหนวันมื้อได้ ว่าได้เป็นอ่าทีมเวิร์กทีมเฮาค่ะ ไหลหุ่มเพียงหุ่มใจกันเสียแลออกข้าวตัง ลูกดังเกียงใหม่เสียแลหอดถึงมือดังเมืองฝาง อ่ายาก็มือจอยเถียม อ่าแล้วค่ะมือจอยเถียมมือใน อ่าจอยอันลำลองอะไรอันจำเป็นกันเนาะ
แม่นครับ
อ่า ถามว่า อยู่เมืองไทยอยู่ในคอกในอื้อผ้าในมันอื้อ อยู่ในคอกเมืองไทยในปืนเลี้ยงเว้ย เนาะ อ่าก้อยกา หนึ่งก็แห้งใจสองก็มือหนังสเปียห้า ไม่ทุกเขียวห้ายาทุกเขียวห้า อ่า ยาสระผมแต่ว่าจังหือ
ยาสระผมก็ยาสระขนโหนั่นน่ะเนาะ
อ่ายาสระคนหูอ๋อค่ะเออจะได้มื้อใดที่เฮาค่ะ ไหลมือจอยมือแถมยาวก็มือปันแห้งใจ อ่าแต่กอถึงกล่องอะไร
อ๋อติ๊กก็ลองการที่อ่อนก็มาครับ
อ๋อค่ะ หลายก็ก็ดีหันเนาะเมื่อไกลเฮา โพสต์ต่างในออนไลน์ Facebook ว่าได้เป็นที่หน้าหวายห้าว่าได้เป็นดัง เมืองฝางห้าเนี่ยที่เฮาคากว่าสู่ใจกัน ได้เฮาคาบางก็เต็มฮู้ว่า เอ้ยสังได้ก็ปันเฮียงก้นอันลักเข้าเมืองไทยไตญายอบเจอในลา ถามว่าปันเฮียงเฮาไปผาดยานออกเมืองห้าในมันใจจึงไหน กวยกะ เมื่อเจอพันเมื่อลูกหลานเมื่อเจ้าไตเฮาขานั่นตกอยู่ในคอก เฮาเป็นคนตึกส่วนทางการเมืองก้อนหนึ่งอ่ำกว่างอกอ่ำกว่าลู่ล้อมอ่ำกว่าตุ้ยนี่ก็มันบ่ใครเข้มกัน
อ๋อ
อ่า เมื่อ กินเก็บ คานใจอยู่นั่นเนี่ย เหมือนเสียนไปเมืองลาดเมืองไกลว่าเฮียงแต่ในลำลองเนาะ
แม่นนะครับ
อ่านี่ อ่าย้อนขึ้นบอกฮะ เอาค่ะอันปีได้จอมเขาค่ะใคร ซับแรงมือไหนเดียวค่ะ
ไม่สูงครับไม่สูงครับ
อ่า เอาค่ะมือสุด เดียวค่ะกว่าเฮ็ดเดียวก็ เยืองอานหลง ถ้าเป็นพ่อนดีตา อ่าพี่น้องแห่งการเกาหลีถ้าเป็นแห่งใจแต่คนนั้นตุกคอกเกาหลีนั่นมีใจจอมว่าคาใคร ลาดมีหยังแท้
อ๋อที่เขาเขาใครรัดแต่มันแจ้งว่าการที่เฮาคาที่เขามาในวันเมืองเปิ้นในข้าวยามหมู่เหลียวนั่นก็ เปิ้นก็ไม่ใจหลายรองหลายเมียวค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าผู้ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ว่าจังได๋ก็ทางรองนึงก็ อ่า เตียนเข้ามาจังได๋ซ้ำอำถูกต้องซ้อมปักเปิงหมายมีซึ่งเมืองค่ะเนาะ
อ๋อค่ะหนึ่งก็โควิด
อ่าเฮา อ่าหนึ่งก็โควิด
โควิดปานโควิดได้ เปิ้นปันเข้าเมืองก็บอกว่ากิกหลานเขาบนปิกไว้
อ๋อค่ะ
เขาเข้าก็พิษ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่าเพราะว่าอันอันเฮาคากอดจอยแถมนั่นในจอยแถมให้ป้อไรป้วนตั้งตุกตั้งหยาบกว่าห้าในมันก็ ใจค่ะเนาะย้อนไปว่ามันก็เป็นอันปั้นเท่ากว่าหาว่า
มันเป็นอะไรอ่ะ
จอยแถมกว่าในโซขาวอ่าเมื่อย่ามันเขา
แม่นค่ะ
ตึกอยู่ไว้ในห้องรับสิ่งอ่ามีตีใจใหญ่เลยอ่ะมีตั้งมุมมองในมุมมองวันตัดที่ไรออกนั่นในมุมมองกวนแต่มาใจมาแถมเนี่ย อันนั้นข้ายืนยันว่ากวนตีผ่านวันยานเมืองมาอยู่ในเกวันเมืองกวนนั่นเนี่ยเฮาเตเลยกำนำเตเลยทบกันจังไหนค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเฮาคาก็ยามทบยามยามาเนี่ยการที่เฮาอยู่ในคอกรับสิ่งนั่นเนี่ย หนึ่งวันนี่ก็มันถึงนั่นน่ะนะครับเนาะอันนั้นพี่น้องเขาพี่น้องเต้าคือในเมืองใต้เฮาโฮมป้าตั้งใต้แหละกูเต้าคือนั่นเนี่ย เขาก็เปลี่ยนรองตั้งอันหยาบไปเต้ๆค่ะเนาะคำพองมาอยู่ไรเป็นเลือนเลือนปลายเช่นนั้นก็ไปไล่ออกอ่า
อ๋อค่ะ
กำพองก็ไล่ส่งออกก็ซ่อมแดนดินยาวก็มีค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันก็ก็ลองกินลองย่ำเจ้าไหนลองคนนุ่งตั้งไว้เจ้าไหนเป็นลองหยาบไปเต้ๆเนี่ยเฮาคาก็ใครคู่ปัญหาของ คนเมืองใต้เฮาคาแลหนังฮือเตจังไรกว่าสอบถามด้วย ว่าย้อนเบิดสั่งเลยไล่มาอ่า เฮ็ดคือแล อ่าซ้ำถูกยอบว่าจังได๋เฮาก็อ่าไล่ใครฮู้ข้อมูลมันสิแลกว่าต้องถามด้วยเสกว่าเยี่ยมใจด้วยเลยปีนทางใสเฮาได้ไล่สิบ อ่าจ้อยกันกว่าซึ่งหืออ่านังหือกวนเมืองเฮาคา อ่าป้อแต่ไล่ฮู้คือต้านว่าการที่เข้ามาในข้าวยามจึงไหนในมันอ่ามันเป็นรองยาไว้เต้ๆเปิ้นก็ อ่าวางแผนรองห่มรวมตอนตากจึงเมืองบนอ่าไว้สูงไว้แลตาติรอดเข้ามาแล้วนั่นเป็นรองหยาบในเฮาคาก็ใครฮู้รองในเสยแล อ่ากว่ากะอุกะใจกว่าเลก็เยี่ยมด้วยยาวก็กะใจแถมปันแห่งใจจังได๋ครับ
อ๋อค่ะ
เอาค่ะ
ปีใจจอมมือได้ที่เฮาไล่ต้องถาม ต่อ ในคอก เป็นกวนตั้งหลายกวนเมืองหลายเนาะ
อันเฮา
ยอ
เอาค่ะ
เมื่อไกลในเหมือนหนังที่หน้าหวายเนี่ย เฮาขาถามมามีคนลังคือ มีเนาะ
มี
มีคนลายคาห้ามมีกวยกันมีคน
กำนำได้ที่หน้าไว้ได้เป็นต้นตี
อ่าเวียงตวนตี
เอาค่ะ
เออเขาก็อ้างว่าเวียงตวนตีใน ปางตึกก็มีเนาะปางตึกใต้โดดใต้ก็เข้าว่านะ
อ๋อค่ะ
เอ่อก้อยกาป้อมีก็ได้มีดัง พี ดี เอฟ เขายาวก็ดังซึกมันอันตึกดออะไรยื้อกัน ก้อย เฮ็ดสังแลพี่น้องตั้งเวียงตนตีนั่น มานำที่นำมายก็มือเลียวอยู่ไว้ในคอกที่หน้าไหว เออในเรียบตีปินย้อนสังมืออ่ำมีใต้ต่อใต้มืออ่ำมีเก็บซึกมือมีปางตึก พี่ใจคำพงเฮาลองทัดสั่งได้
ค่ะอีกเหนือที่เขาเลยถามด้วยเมื่อไกลได้แต่เมื่ออ่าเขาว่าตั้งที่เมืองผางบ้าพนาบีสันปลายพนะ
อ๋อค่ะ
เอาค่ะอ่าที่เด้งเมืองขาสอบถามด้วยด้วยในเมืองผางนี่ก็มีอยู่คนปากปลายค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
ในปากปลายเดียวขาถามมันหมดแน่ๆอ่าลูกกะไหลมาปอดไหลลาเนี่ย หนึ่งก็อันกับมันนำก็ได้อยู่ปินตั้งปอทองเนาะ
อ๋อค่ะ
เต็มมีทั้งป้าทั้งปีน้องลอยค่ะอ๋อพี่น้องปะโอ
แม่น
ปีน้องไต้
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีปีน้องว่าซ้ำค่ะว่า เอ่ออีกลองตอนในได้พวกขึ้นมาทัดสร้างได้ว่าเหมือนหนังได้ทอที่มาที่หน้าหวายในกวนห้าสิบปลายปลายในมีลูกพี่น้องกำบันนำในลูกที่ตองจี้มาเนาะว่าตนตี้เนี่ยนะ
อ๋อ แม่นเนาะ
พวกขึ้นมาทัดสร้างได้ได้มันเป็นนิสังอะไรแห่งกวนเฮาคาในเมืองเฮาคาถึงไปมาเมืองไทยหนำบ่ทันได้
อ๋อ
วันหนึ่งเป็น สองสาม ปาก สามสี่ ปากเนาะเนี่ยเฮาคาหันหูลองยอดมันเอากวนเข้ามาอยู่เนี่ยอัน อันเจ้าหน้าที่เพิ่นยับไรแล อ่าก็ทั้งนำอันอ่ำยับไรแลลอดมาก็มีทั้งนำอยู่เอาค่ะเอาค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อเมืองเฮาซ้ำปอดหนังเมืองตอนจี้เนี่ยแห่งอ่ำมีกะอ่ำมีปังตึกต่อเจ้าคือหนังกันหนังกันอ่ำมีปังตึกต่ออันถ้าว่าอันที่ ข้าวเฮียงมันหนังที่สี่ป้อลาเซียวกันเนาะ
อ๋อค่ะ
อ๋อมันหนังสี่ป้อเขาทั้งตอนเนาะจอกเมฆจังได๋เพื่อการแห่งพี่น้องเฮาค่ะเข้ามานำล่ะนะ พวกมาทัดสร้างได้ได้ได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เกี่ยวเรื่องการหน้าการไง
หน้าการตกแต้มยุบย่อง
หน้าการตกแต้มแม่นว่า เงินเฮาคาก็มันตกแต้มไว้ได้ๆ
อ๋อค่ะ
กะป่นมาในเงินเฮาคาหนึ่งเหงในติกปุกกันแลกเอากูเฮาเฮาตักสอนตกเงินเขในเตไลโอ อ่า เพราะว่าเอาเป็นเงินไทยเนาะเอาง่ายๆครับพวกนึงเงินไทยเนี่ยมื้อนั้นเนี่ยมันได้ตกกับแม่นเนาะยี่สิบ
อ๋อ
ยี่สิบห้าปีเงินไทยอ่าวันมื้อนี้เงินหนึ่งเหงเงินมาในตกอยู่แค่
อ๋อ
สิบห้า สิบหกปีขนาด
แค่นั้นแน่เนาะ
เอาค่ะก็ในอันโคของใส่ตื้อเมืองเฮาค่ะในซ้ำกำปะนำป้อมเข้าเมืองเขก็เข้าเมืองไทยกันน่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเงินเฮากำโพมัน อ่าเงินกำโพปอปอลงในของเฮาซ้ำซื้อนอกเมืองเฮาได้ซื้อกาคันดีกาขึ้นอ่า
อ๋อค่ะ
ยันมันนั่นนะการกินการใจตื้อในสภาวะจัดปานก้นเนี่ยมันมันสูงไปละ เพราะสูงนั้นนาการเมืองเฮาซ้ำมีลองอ่าการอันไอ้บอมออกมาให้เมียวในก้นเมืองเฮาเขาก็ปลายนั่นน่ะเนาะที่กำชื่อว่าได้บ่ได้มาขึ้นทัดไปได้ๆก็ว่าที่เลยว่าปลายตั้งผ่านก็ที่ว่าใจนั่นขนาดเนาะเอาก็อันที่หนึ่งกันเนาะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
เอาอันที่สองมาก็ที่ปลายลองการเมืองอันดีจัง อ่า ซึ่งอาจุยาเขายึดอันหนาห้าแล้วก็นั่นคือเป็นปังตึก พี จี เอฟ เขาที่ไหนขึ้นมาเนี่ยเนาะอันนาการเขาค่ะมันก็ตึกคืนหมดทั้งหมดนั่นน่ะเนาะอ๋อผมมาทัดถึงเหมือนเองเด
อ๋อค่ะ
อ่าไกหน้าวายเนี่ยพี่น้อง ปะโอค่ะเนาะพี่น้องปะโออ๋อค่ะกำมันนำอ๋อค่ะพี่น้องปะโอพี่น้องไต้เป็นที่เขาค่ะก็อีกเนื้อกวนกวนเมืองก้อนหนึ่งในค่ะเนาะ
พี่น้องปาโอพี่น้องไต้เนาะ อ๋อค่ะ
เขาอีหลูกันแล้วเขาค่ะอีกเนื้ออำไข่ว่าอำไข่ปันเฮียงให้กวนเขาค่ะมาตกคอกค่ะนะ
ใช่ค่ะ
อำไข่ปันเฮียงให้พี่น้องเจ้าคือเมืองเขาค่ะมาตกคอก อ่าเขาค่ะกว่าหาเนาะในเชื่อใจห้าในในเชื่อใจค่ะนะ
อ๋อค่ะ
อย่าผึดอ่าอย่าผึดใจเต้ๆเนี่ยย้อนว่าอาเจ้าคือเมืองเขาค่ะเฮียงแลซ้ำ อันลองย่อกาโควิดก็ห้าวเฮียงแหเฮียงเมืองเขาค่ะถึงไปเข้ามาเมืองไทยบ่ดันได้
อ๋อค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่เมืองเขาค่ะอ่ำดูลำก้นเมืองเขาค่ะเราเอ๊ะเนี่ยยังใครเป็นคำถามดูก่อนนะ
อ่าแม่นค่ะ
เอาค่ะอ่าถึงเลยนางยิงเขาอ่าอาสักสิบหกสิบเจ็ดนี่ก็นำนะฮะนะต่อถึงพ่อถึงคนเฒ่าอันมันก็อยู่ลีนี่ก็มีนะหลอนลูกอีก็มีป้าไหนเลยว่าเฮาคากว่าหาเนาะก็เป็นตั้งใจเรียกเต้ๆอ๋อแล้ววันเมื่อไหร่ก็เฮาคาก็
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
จู้หอมตำเงินนั่นน่ะเนาะว่าเอาก็
อ๋อค่ะ
จอยเหลือเพราะว่าอันที่กวนเฮาเมืองเฮาเนี่ยมันปลายเขามันนำหนาย่างนะป่วนนะเจ้าฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาฝ่ายผลิตเขาก็ เกี่ยวลองอ่าลองกำแถมลองกินที่ไหนก็มันบ่เต็มทนนั่นน่ะเนาะเอาเขาก็คัดใจอยู่ก็ก้อยน่ะเปิ้นฮ้องว่าก้นเก๋เลี้ยงก้นหนำเนี่ยมันหยาบกันเนาะเอาค่ะอันนี้ติดตั้งเปิงนึงเนี่ยเฮาคาหันก็ก็หันว่า
อ๋อค่ะ แม่นค่ะอ๋อค่ะ
เกี่ยวลองการกินเขาก็ไปพอเต็มทน
อ๋อค่ะ
มันบางลองโดยเฉพาะของใจของตื้อกูลองลองมาเป็น อ่าสเปียตาโตเนี่ยอ่าสเปียซักโคเนี่ยอ่าลองยาซาคนโหเขาที่ไหนเนี่ย ต่อพอถึงอันเป็นว่า อ่าของใจก้นยิงที่นั่นน่ะเนาะเอาค่ะที่ในเขาค่ะก็เลยเอาติดตั้งหันว่ามันเป็นรองจำเป็นเพราะว่า
อ๋ออ๋อแม่นค่ะแม่น อ๋อค่ะ
อันเพราะว่ากวนเฮาเนี่ยเลยเอากับกำแถมจอยเหลือไว้ซึ่งไหนครับอ๋อ
อ๋อค่ะ
เอาค่ะในก็ที่ว่าปุ๊บมันเองปีสันป้ายถามมาว่าอ่ะ เขาเป็นจึงหือถึงใครปลายมาเนาะเพราะทั้งพี่น้องทั้งตนจีในฝั่งตึกฝั่งยื้อก็บ่มีเนี่ยได้ที่เลยว่าปลายตั้งผ่านก็ติดว่าใจนั่นน่ะเนาะ
อ๋อค่ะยก็
เอาค่ะ
อ่าอันปีใจคำพงว่าลาดว่า การเงินมีรองยุบย่อมเนี่ยอันไหนอันไหนได้ เปอร์เซ็นต์สูงที่ติ
เอาค่ะ
ย้อนไปว่ากล้าขายแห้งก็ไรนั่นน่ะนะ
แม่นเอาค่ะ
เที่ยงภายเที่ยงตั้งหนึ่งได้ไตเนี่ยแน่พอลูกเมืองไทยสิได้ปอกมาอยู่เมืองเขา
เอาค่ะ
นะใจคือนะ ลาดว่ากว่าเมืองไทยในเกี่ยวนะ ต่อจ้า
แม่นฮะ
ใส่ใส่ข้อเส้นเยอะสิได้เปียเปิ้นอันเต้หันตู้หันปอมาก็มูนะ
แม่นฮะ
ก้อยกับว่าเสือมันเหลืองนั่นน่ะนะ
อ๋ออ๋อ
อ่า กอบนั่นแหละกว่าแล อ่าพอหลงเงินเดถูกปานเอจังนั้นจังใดเออ มังจื้อมังเมียวเนี่ยถูกอาล่างตื้นล่างให้ใจกันกว่าปันกันกว่าจังไหน กว่าอะไรก้อยก็กว่าให้รอดเพในได้มันลาดได้
แม่นฮะ
อ่า
อืม
กอบไหนเลยอยู่ที่เสียนปลายเมืองเยอะก็ทีมงานแล้วค่ะ แต่ขลาดว่า อ่ามีปุ่มหัวหน้ายาเขาก็เลยค่ะลูกใจคำคอกนะ
แม่นขยะ
อ่าลูกยิงลูกสาวเมื่อกันได้นำมาได้นั่งยิงเนี่ย
นำที่ได้อะ
ห่างดีห่างงามเออมามกอยู่ในคอกตกคอกเจอในเนี่ย อ่าวนได้ฮะ พอเปลี่ยนลูกใจเขารู้ลูกสาวเขารู้ก็ตกอยู่ในคอก อ่า เปิ้นซ้ำได้ปล่อยปอกเสด็จส่งอันส่งเนี่ย เมื่อเนี่ยเขาเลยถามเนี่ย หนึ่งส่งดังหูเมือง
เอาฮะ
สองในดัง แม่สาย อ่าดังแม่สาย ยาก็หลายวันปนมาเนี่ยก็ส่งเหมือนกัน
สอง
เออก็นั่นแหละ อันนี้ได้ได้ส่งมาแล้วได้ผมพูดนะ
อ๋อ
อันนี้ก็มันมันการที่ได้ส่งเนี่ยมันได้ขึ้นอยู่กับตมแห่งกับหนึ่ง
เอาค่ะ
อ่า กับไหนก็ละดีกับสืบกับสารเชื่ออันเป็นลูกเป็นหลานใช่ไหม เขาว่าเมืองเงาไล่หนิมเศร้าอันว่าได้เป็นโควิดฮะอันว่าได้เป็นการเมืองฮะใช่ไหม เหมือนพี่น้องเขานี่ต้องตนตีใช่ไหมปอกมืออยู่ขึ้นก่อนก็ดีลี
อ๋อ
มาแล้วฮะ
ใครว่าจังนั้นค่ะเนาะ
<laughs> อ๋อค่ะ เอ่อก้อยกะเมื่อได้ได้ลาอะไรว่าหนึ่งเดี๋ยวข้าถามในกวนดังเมืองสู่ก็มี กวนดังเมืองกึ่งแน่ ปลายน้ำไม่ ก้อยกะตีหน้าหวายในเป็นเรื่องตีหนึ่งอำเภอเกียงเหลาค่ะนะอ่าได้เป็นดังดนตรี
อ่าครับ
อ่าดนตรีกันปะนัง เอ่อกับไหน เจอได้หันใต้เอาคาอ่อนกันไหลเข้าเมืองไทยอันเจ้าหน้าที่ไทยเขาที่ยอบอะไรเจ้าไหนแต่ เสียนไปเมืองในหยุ่มยามาสามปูนในเดี๋ยวยอบไปปูนเดียวอ่ะ
แม่นฮะ
อ่า เจออันรอดก็รอด เจออันอ่ำรอดก็ ตกหอก
อ๋อ
อ่า คำพองเลยว่าว่าปตกหอกเอาเปิ้นได้ ปล่อยให้ไรปันเหตุการณ์แล้วมันใจฮะเปิ้นต่อส่งในเรียนลินหาจึงได้เข้าหลุเลยป่องใจจึงนั้น เอ่อกับไหน หน้าการเมื่อได้เข้าขากว่าตั้งหลาย จังไรมาสับเลียงนี่พี่ดอกค่ะฮะเลยฮู้ว่า อ่า กว่าเมืองฝางกว่าจอยสั่งหลายๆอย่าก็มาตั้งหน้าไหว สัมมาสู่ใจพี่น้องค่ะจึงอยู่ในมันพี่ใจคือค่ะใคร ลาจึงอยู่ในรายการ
อ๋อครับ เมื่อนี้ก็ มันนั่งปีใจสองแลปีแสนป้ายเฮาคาแล้วก็ปีเขาวองคาลัดกว่าขนาดเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่า เมื่อนี้ได้ก็หนังที่เฮาคาทีมงานเนี่ยมันก็วิเคราะห์เสกันดีกว่าอ่า ใจเนาะใจแถมอันนั้นก็กว่าเดเตอร์พี่น้องเนื้อเมืองตกตั้งแถม ที่เมือง เมืองฝางเนาะอันนั้นก็ปีก่อพอเมืองฝางค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ก็ใครตกย้อนพี่น้องเฮาคากูก็นะ เจอจ้าตึกเต มีใจใครเข้ามาตั้งเมืองไทยเกาหลีค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะเจอจ้ามีใจเด็กใครเข้าเมืองไทยเกาหลีใครให้ว่น ว่นตัวดีๆค่ะเนาะว่นตัวดีๆ แล้วก็ อ่าแทงรองหนึ่งก็ อันพี่น้องเขาใครเข้ามานั่นมันเป็นกับเบอร์สัง ได้ใครเข้ามาค่ะเนาะในเมืองไทยในมีสั่งไว้แล้วก็ใครเฮ็ดสั่งแล้วก็ไปวนอ่าสู่เจ้ากูก็อันที่ใครเข้ามาในป่องแต่ก็เบอร์เงินขนาดเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็เบอร์ใครเฮ็ดการในอ่าใครมีเงินหนังหือพอเตมีเตมีใจใจเตมีเหมือนเปิ้นนั่นตัวเจ้าเก่าก็อ่าใครเข้ามาค่ะเนาะแต่ส่วนหนึ่งในอย่าไปลืมค่ะอ่าแทงรองอย่าไปลืมค่ะเมื่อเลี้ยวเปิ้นก็ซ้ำอำเปิดลานนี่ค่ะเนาะเปิ้นก็ซ้ำอำเปิดลานเจ้าหน้าที่ก็อ่าเปิ้นก็ เฮกังนั่นเนาะลองเกี่ยวกับลองอ่ายอกะโคโรนาสิบเก้าอันนั้นก็โควิดสิบเก้านะคะเนาะ กับนั้นแน่อ่าใครตึกส่วนพี่น้องเขา วนด้วยดีๆครับลองเตะเข้ามาเมืองไทยค่ะเนาะลองเตะเข้ามาเมืองไทยเนี่ยสั่งว่าเฮาคาเฮ็ดสร้างอยู่ไรเมืองเฮาอ่าปออยู่ปอกินอ่ากินเศร้ากว่าเมืองเฮาไรนี่ก็แค่เฮาอยู่แล้วก็วนด้วยเฮียนด้วยขนาดเนาะเมื่อแล้วอ่า ข้าวยามมันปันอันนั้นก็อาเชเนมันดีขึ้นมานี่ก็เปิ้นเปิดคุยลาน อ่าคุยลานคุยตานี่ก็เฮาคาจ่องไว้ขึ้นวน สอนเจนจาดีๆด้วยทางกรรมนะครับเนาะ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
เมื่อเราใจคือลาดเนี่ยถูกเมียได้ติฮะพี่น้องบันเฮียงเฮียงลาเนี่ย ป้อว่ากิกลัน เมืองโฮมตูเมียนมาแล้วก็เมืองไทยผุยเนาะ
อ๋อครับ
ถ้าว่ามาจอมหนังเส้นดังนี่มันแมนก็ เอ็ม โอ ยู
ใจยค่ะ
นะ หวังว่าอาจุยะดอกอาจุยะนั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
ไต้เฮาคายเฮ็ด ว่าลีลีงามๆเสเข้ามาเนี่ย เฮาใครมาจึงอือก็ไร
ใจยค่ะ
อ่า เข้ามาถูกต้องมันแม่นนั่นน่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่ากับนั้นน่ะเฮาได้มาเฮ็ดการเฮาได้มาหาการเฮาได้มาดีฮะเนี่ย เอออันไหนเฮาก็น่าเรียกน่ะวิจัยบอล
แม่นเนาะครับ
กวยกาการที่เปิ้นปิกวันปิกเมืองเสียแล้วเฮาคันลักเขาได้ในปุ๊บเปิ้นยอบไล่ อ่าอันนี้ก็ย้ายกินขันนี้ดอดเนาะ
แม่นครับ
เออกับนั้น ถามว่า เฮาคาอำใครปันลักเข้าห้าเนี่ยมันจะ เวลาเสียไปเมืองลาดเมืองไกลว่าอ่ามีปู่เฮามีนายเฮามีหมอนเฮาก็เลยค่ะลูกหลานมาทุกขอบ กับนั้น เมื่อเฮาคาฮู้ได้ยินเยอะก็หันทีมงานเฮาคาก็สู่ใจเยอะก็ปันแห้งใจ เออมันจังซอยหังกันได้ตีน่ะเนาะ
แม่น
เมืองไทยเนี่ยก็เมื่อน่ะเฮาคากูก็นั่นก็อยู่ใต้ ลอกลักปักปึงไม้มี
แม่นเนาะครับ
อ่า กับนั้นแหละลื่นสุดก็ใครลาดว่า อย่าปี ใครมาเมืองไทยน่ะ นะ เงาลายเมืองไทยโควิดก็หาวแห้ง ยาก่อนหนีจากเดนนินก็ไปผุยมันนังวิจัยคือเฮาว่าเมืองไก เอ่อกับไหนเมื่อในเฮาคากว่าตั้งหลายพองแน่ อ่อนกันมาสร้างล่างในพี่น้องเฮาคา กุยกะ เมื่อในในย้อน อ่าลาดลองเงินนิดหนึ่งค่ะเนาะว่า ถามว่าเฮาคาได้รับบริจาคลูกขามห้าเนี่ยมันจะ อำจะมาย้อนเงินหาถ่อมดีๆ อ่าเมื่อดังปีใจคือห้าปีใจคำพงใจจอมยก็เสียนปลายเมืองยก็มีดอกค่ะดีมีน้ำใจ อ่ากำเทียมเข้ามาอ่านเฮาคาซื้อก็ได้เป็นยาทุกเขียวสับยายายาซาผมเนาะยาก็แห้งหลายเมียวเอ่อกับไหนอันนี้ปันเฮียงมาดีเสียนไปเมืองก็ สองพัน ปลายนะอันแล้วคามาโฮมเงินกันสิได้เจ้าจ่ายแต่ได้ออกข้าวตั้งสิได้กว่าอำเภอนั่นอำเภอไหนสิได้ด้วยถึงพี่น้องเฮาซื้อของอันเจ้าตื้ออันจำเป็นอันลำลองกันเนาะ
อ๋อ
เออเจ้าได้ไหนก็มันได้เลยเจ้าเงินพ่องเอ่อกอบนั่นแหละกว่าเจ้าหลายๆมาหลายๆเนี่ยอ่ำซื้อหังกว่าสู่กว่าใจกว่าตอนเนี่ยมันก็บ่หังดีกะ
อ๋อ
เนาะออกข้าวตั้งมันมีการเจ้าจ่ายเนี่ยกอบนั่นเลยสร้างร่างในพี่น้องปันแห้งก้อยอำได้รับบริจาคค่ะเออในก็หลักในรายการเอาไว้อ่าลื่นสุดอ่อนด้านเดียวค่ะเดผัดยานกันได้อ่าปีคำพงว่าได้เป็นปีใจคือใจจอมีเจียงใครฝากถึงพี่น้องค่ะ
ปีจอมค่ะ
อ๋อค่ะตอนตาว่าอ่าฝากกันพี่น้องใต้เฮาอันว่าได้ก็อ่าใครฝากได้มีอยู่ว่าอ่าในข้าวยามมื้อเหลียวสังว่าว่วนว่าอ่าสังว่วนว่าได้เข้ามาเมืองไทยในข้าวยามมื้อเหลียวแน่ๆให้ว่วนด้วยหลีๆค่ะเนาะให้ว่วนด้วยหลีๆมันมาตกคอกเสียมกาซ้ำปืนขึ้นส่งออกมือขึ้นน่ะคำพองก็มาจับโควิดมื้อเหลียวในตีที่อำเภอผางในมีอยู่สิบแปดก้อค่ะเนาะ
อ่าแม่นฮะมันเคยลืมหลานอันนี้ลองเต้แน่
จังว่าจังได๋ซ้ำมาอยู่สู้กันซุมกันแน่น่ะโควิดก็ซ้ำเพลามน่ะมันก็ก็มาซับเปลี่ยนตั้งเปลี่ยนเนี่ยก็อ่าการต้วยถึงรูลองมันก็เป็นรองหยาบค่ะเนาะตาเตเอากะหาโมว่ากะห้องยาว่าจังได๋ก็มันหลู่ไรใจสายเงินค่ะเนาะยาก็ไว้วัดไว้ห่ำเตรียมทวนในเตไรกว่าจ้อมอ่าเจ้าหน้าที่อ่าตำรวจเขาเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นรองหยาบตอนตาคนเมืองใต้เอาค่ะนะครับเนาะอ่ากำในสั่งเจ้าว่าอ่าอำความเปลี่ยนเย้าในก็อ่าตีตั้งเสียนตั้งเที่ยวเตมานั่นเนี่ยให้เรียบเพี้ยนตัวดีๆค่ะเนาะให้เรียบเพี้ยนตัวดีๆตาเตลอดมาลายนั่นมันเป็นรองหยาบไปเต้ๆนะครับเนาะมื้อเลียวในเปิ้นก็ใจแห้งซึกโหหมื่นมันอ่าแกดเคไว้ซ่อมแหลนลินเปิ้นค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าป้วนไรตมป้วนไรตำรวจก็ป้วนไรซื้อขานในค่ะเนาะย้อนไปจังนั้นแลสั่งว่ามันจำเป็นนะอาลาลาอ่าตึกอยู่ไรกินไรอยู่อ่าเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนก่อนไรอยู่อ่ามีข้าวกินมีลินอยู่อยู่ในได้ก็อ่าในข้าวยามจังนั้นได้ก็ให้กึดยั่งดูไว้ตอนตาได้เข้ามาในเตลีที่สุดในค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าเพราะว่าเข้ามาแล้วในมันก็ก็อ่ามาซุมซุมปาเงินเนาะมันก็ก็ซุมปาพงจังไหนเนี่ยจังไหนก็รายยินว่ามีมาในค่ะเนาะอ่ามันก็มาถึงความฮอดมาถึงเสอ่าเอาไฮไลท์กว่ากี่กลางตั้งเนี่ยก็อ่าเมื่อไหร่เขาก็ลาเท่าคานเนาะลามีมีไว้อยู่อ่าเจ็ดก็ลูกจีเวียงเมืองกึ่งมาเปลี่ยนพี่น้องเศร้าลอยตาอ้างเขาเขาในค่ะเนาะอันนั้นก็เจ็ดก็ในมาคาตังเลือนปลายเย้าไปไล่หุกขาวหุกเงาสังในค่ะเนาะอันนั้นก็เปลี่ยนอันลองไม่ใจ
อ๋อค่ะ
อ่ากำในสังเสว่า พี่น้องเขาเตกว่าเลกว่าใจกันในก็อ่ามือเหลียวได้ เพราะว่ากว่าในก็อย่าไปกว่าตีนลายมือเปล่านั่นขนาดเนาะกว่าเขาก็ซอยกันมือเหลียวได้เหมือนปื้นเพราะว่าเป็นนางยิ่งในก็พาอนามัยเนาะ
อ๋อค่ะ
อันนั้นก็ลองอย่าเตะๆค่ะเนาะยาก็กวนสี อ่าโฮมปาดัง ยาโทเขียวไม่ไม่โทเขียวค่ะเนาะ
อ่า
อ่ายาก็ยาสะคนหูในค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าเพราะว่ามาด้วยกันใจกันในก็ให้พังสติดีๆ อ่าลอง ลองตัดที่อยู่หิมห้อมจำกันเจ้านั่นก็ให้สติโควิดอ่าไว้เนียนๆหนาๆในค่ะเนาะย้อนเพราะว่า อ่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ใจเต้ๆเฮาก็ผักมาในค่ะเนาะเฮาคาก็อันกว่าเจ้านั่นก็อำไลอยู่จำกันเต้ๆว่าค่ะเนาะอำไลเข้ากว่าตั้งในมันเหมือนอ่าเหมือนหนังเฮาคากว่าเยี่ยมในกว่าลีกับใจในข้าวยามอันปรุงมานค่ะเนาะอ่าย้อนเมื่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็เฮห้ามไว้เต้ๆในค่ะเนาะก็ก็ว่าหนังคือพี่น้องเขาตีไลคู่หันจ้อม
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าลองการตุ้งหนึ่งในสังลองอันตั้งหยับตั้งตุกของคนเมืองใต้เฮาคาอันมาคำคอกรับสิ่งอยู่นั่นเลยสังเนี่ยอ่ามังปอกมังไรมาก็เขาก็เลยใจเทคนิคอีรอดค่ะเนาะแต่ที่เอาแคบหางเส้นไหนมาอ่าลาดในกันมาหมอกลาดในกันยาวก็ปันให้กันไล่คู่ไล่ยินจ้อมว่ามันเปลี่ยนลองหยาบเต้ๆในข้าวยำจังไหนสั่งเป็นไรอย่าไปพึ่งเข้ามาในค่ะเนาะเอาค่ะใครผักลาดจังไหนค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะยินโจมาใจจอมพี่ใจคือค่ะ
อ๋อค่ะนั่นดังสุดได้ก็ข้าวขย้อน ผักนี่ค่ะเนาะผักถึงพี่น้องค่ะ สั่งว่าพี่น้องค่ะมีน้ำใจเจตนา ใครมาซอยแถมอ่าพี่น้องค่ะเจอปลายเพเมืองไต้อันนั้นก็มาทบเพที่เมืองไทยเนี่ยค่ะเนาะอ่าปลายเพยาเพค่ะเนาะ อันตีเสื้อซ่าอยู่ไว้อยู่ที่เมืองฝางเนี่ยค่ะเนาะอ่าในก็เฮาคาอะไร โหจื้ออันนั้นก็ไล่จื้อเนี่ยค่ะเนาะเส้นสายไม้กวนพี่น้องเสื้อคาเจอมามีไว้อยู่ที่คอกเมืองฝางในเนี่ยค่ะเนาะ อ่าที่เมืองฝางในสังว่าพี่น้องเขาก็เลยใครมาซอยแถมอันนั้นก็ใครมาบริจาคมีน้ำใจเจตนาเดี๋ยวใครลุกตีไก่ไปที่ยามา ค่ะเนาะโหไล่ซื้อในแต่มีอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยสิบสองเกาะเนี่ยค่ะเนาะที่สภ.ฝางค่ะอ๋อค่ะ แล้วก็แต่มีอยู่แทงตีนึงค่ะเนาะก็แต่เป็นตี นาหวายเนี่ยค่ะเนาะตีนาหวายก็แต่มีอยู่ที่ ห้าสิบสองเกาะเนี่ยค่ะเนาะห้าสิบสองเกาะค่ะอ๋อค่ะ ก็สามารถพี่น้องเขาอ่าที่อยู่กูดีตีค่ะเนาะอำว่าเชียงใหม่อำว่าลำพูนลำปางอ่าเชียงลาวไทยปราการเนี่ยค่ะเนาะกูตีกูตั้งสั่งว่าใคร อ่าออกตั้งอำนั้นก็ เตเอาของเจ้าของตื้อเหมือนหนังที่อ่าพี่ใจสมเขารัดกับเมืองไกลเนี่ยค่ะเนาะ อ่าเครื่องเจ้าเครื่องตื้อตั้งหมดที่ไหนค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะสั่งว่าเตมายืนแม่งอำนั้นก็มาตอนมาฝากที่ไหนค่ะเนาะก็ อ่าโหยอดก้นอำนั้นก็สายไม้ก้นเฮาคามีไปหมอกขนาดค่ะเนาะอันเฮาคาได้ฮู้มาค่ะเนาะ
อ๋อปุ่นปุ่นตา อ่าเฮาค่ะกว่าเมื่อในก็ไหลหูคุบมา
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะเพื่อกาหลายวันป่นในก็ออกกว่าก็นับหูปากมัน
อ๋อค่ะ
ก็นั่นแหละสายไม้ที่ในในมันก็เต็มแน่นอน ย้อนทางหลาเนี่ย อันปล่อยออกก็ตีมี
เจ้าค่ะ
อันเข้ามาก็ซ้ำตุมีอยู่ เอ่อกับนั้นแหละ หวังว่าป้อมาสู่ใจกันก็ ซื้ออีสานนี้มันลำลองเมื่อหนังเฮาค่ะก็จอยเมื่อในลาดกว่าเมื่อไกเนาะ
เอาค่ะ
อ่าติดไม้ติดมือให้ปันเฮียงใจกันนั่นแหละลำลองฮะ พี่ใจพงค่ะเรื่องสุด
เอาค่ะ เรื่องชุดด้วยก็เหมือนได้อ่าตั้งพี่ใจคืออะไรพี่ใจสองฮอทั้งจ้าปาตั้งปีสันปลายอะไรเมืองเนาะ สังจื้อว่าเมืองเขาค่ะอยู่ไรกินไรอยู่แต่ใครเข้ามากันนั่นน่ะเนาะ
เจ้า
พวกเข้ามาในหนึ่งก็เฮาข้ามหัวปานาได้เป็นจึงหือหมังก็ก็ขายวัวขายควายให้จู้หอมตำเงินอันมีอยู่นั่นตั้งบ่ต้องเซ็งเสมาผือมาสมาร์ทตกขอบ
อันในเมียนฮะเนี่ย
เอาค่ะ
เจ้าค่ะ
สมาร์ทตกคอกไปได้ในมังก็ในตกไรเลือนไปเอาไปเลยตั้งออกกันนะมังก็ก็เป็นน้ำหูน้ำตาเนี่ยได้เฮาคาอีหลูได้เนาะเมื่อก็อีโอ้อีหลูเนี่ยจึงก็เฮาเข้ามาจอมพิษหนังเปิงไม้ปักเปิงไม้มีเปิ้นไหนมันก็ติเลยเจ้าหนังเปิงไม้มีเปิ้นนั่นน่ะเนาะเอาค่ะเฮาคาก็อันตีเลยมีน้ำใจกำแถมได้ก็ใครว่าเออเขาได้อยู่กินจึงให้เขาเชื้อสาให้เขาป้อเดอำว่าเป็นของใจของตื้อกูลองๆก็ให้เขาป้อได้มีใจมีตื้อกูลองนั่นน่ะเนาะเอาค่ะเพราะเป็นไรได้อันในกลางใจเอาได้ใครชุดต้องมันเจ้าหน้าที่เปิ้นก็ปล่อยมันตั้งเสียงเรียกแค่ดีๆน่ะเนาะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ลีค่ะ
ก้อยกะตาสุดต้องเฮาคาได้ก็มีไว้จังนั้นก็น่ะจ้อมหนังเปิงการเจ้าหน้าที่เปิ้นเนี่ยเปิ้นก็ได้เฮ็ดบันหนังชุดต้องเฮาไหลนั่นนะ
อ๋อค่ะ
ครับเปลี่ยนบันนั้นไหนละเฮาคาขายวัวขายควายเสมาเหกำในสมาร์ทตกคอได้ขึ้นเปลี่ยนมือซ้ำได้มือนับหนึ่งใหม่ตีมือขึ้นก็เป็นด้างหยาบไม้แล้วน่ะ
ใช่ค่ะ
เปิ้นซ้ำมือปล่อยไปแต่เรียนลินใน เป็นรองด้างหยาบผึดปุนดาพี่น้องค่ะอันที่ทบญาเต้ๆในเหมือนนั่งพี่ใจคืออะไรว่ามันก็ปลายเพสมังยาเพในซ้ำยาก่อนยามาจังไหนได้สังว่าเป็นไรได้อ่าอำกึ่งดีมานั่นน่ะเนาะเอาค่ะดีอยู่สร้างว่าทางตั้งเมืองเขามาเป็นพี่เจ้าเอาพี่น้องเจ้าขึ้นไหลก็ย้อนน่ะเนาะคือว่าเขาขาหันถึงตั้งหยับไม้จังไหนเอาไหนก็เอาอีหลูกันค่ะอ๋อ
อ๋อค่ะ
ในก็ใครว่าความกันถึงกำลืนสุดว่า พออำไป สังจื้อว่าเมืองเขาตึกอยู่ไรกินไรเอาได้ใครอยู่เมืองเขานั่นน่ะเนาะอ๋อ
ปะตัวเงาลายแทงอิน
เอาค่ะไปตรงเงาลายกันนะ
อ๋อค่ะ
เอาค่ะ
อ๋อฮะเมื่อได้ทีมงานเฮาค่ะก็ อ่าไล่ออกข้าวตัง เมื่อแล้วได้ฮอดถึงมาดีเคียงเหลา
เอาค่ะ
ยาก็ทำใครคำรับสิ่งไว้เนาะ
เอาค่ะ
รายการก็ดีคือหรือว่างช้าไว้กันได้ก่อน
เอาค่ะ
อยากก็ยินชมพี่น้องค่ะที่เข้ามา เอานิ้วมือเสียเต็กแช่ปัน
เอาค่ะ
อ่ากอบนั้น วันดังหน้าสันสึกว่า อ่ามีพี่น้องค่ะตึกเข้ามาอยู่ ยาก็เฮาค่ะซ้ำตัวตันกันก็ดีข้าเจอเสียกว่าปันเฮียงใจ
เอาค่ะ
เนาะ
เอาค่ะ
อ่าเมื่อใดก็ย้อนตุกตักพี่น้องปันเฮียงเอาไว้กันได้มาส่งค่ะ อ่ามาส่งค่ะ